بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านอาจารย์อรุณบุญชม ประธานคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานคร อุปนายกสมาคมครุสัมพันธ์ อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านจุฬาราชมนตรี ท่านอาจารย์เกษมมั่นคงประธานรองประธานกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานคร ท่านอาจารย์อับดุลการีม มินสาครหัวหน้าหน่วยสอบที่สี่ ท่านฮัจญีอิสมาแอนฤทธิ์งามประธานจัดงาน ท่านผู้จัดการโรงเรียน ท่านซิกดิกมินสาครคณะครูหน่วยสอบที่สี่ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่ร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานมอบประกาศนียบัตร ของนักเรียนผู้สำเร็จการศึกษา ฟรดูอีนในช่วงชั้นกลางและชั้นปลายของหน่วยสอบที่สี่ สังกัดสมาคมครุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในครั้งนี้ ซึ่งถูกจัดขึ้นในงานรวมน้ำใจสู่ริดวานุอิสลาม หกสิบห้า อัลฮัมดุลิลละห์ณโรงเรียนแห่งนี้คือที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาการศาสนาและเป็นสถานที่จัดการสอบวัดและประเมินผลทางด้านการศึกษาของหน่วยสอบที่สี่ สถานที่นี้จึงเป็นสถานที่มีบารอกัตยิ่งในด้านการส่งเสริมกิจการทางศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสร้าง และพัฒนาเยาวชนมุสลิมให้สามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งยังเป็นที่ปลูกฝังความเป็นมุสลิมให้แก่เยาวชนลูกหลาน ในชุมชนและตำบลต่างๆใกล้เคียง การจัดงานในวันนี้เป็นการระดมทุนอันยิ่งใหญ่และเป็นการเชิดชูความสำเร็จให้แก่บรรดาลูกหลานของเราในด้านศาสนา นั่นคือสิ่งที่เราทุกคน ควรร่วมมือร่วมใจกันให้งานต่างๆในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะฮบุนนาซิอิลัลลอฮ์อัมฟะฮุมลินนาส มนุษย์ที่เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์มากที่สุดคือมนุษย์ที่สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์มากที่สุดอัลฮัมดุลิลลาห์ พวกท่านทุกคนในวันนี้ ได้เป็นผู้ที่มีประโยชน์แล้วเพราะพวกท่านคือขุมกำลังในการร่วมพัฒนาองค์กรศาสนา พัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ทางด้านศาสนา สมกับที่พวกท่านได้เป็นบ่าวของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับบรรดานักเรียนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ควรหมั่นนำความรู้ไปฝึกฝน วันนี้ บกพร่องสิ่งใดในเรื่องความรู้ ก็แสวงหาความรู้เพิ่มเติมพร้อมกับทางนำของพระผู้เป็นเจ้าดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันซาลากะตอรีกอนยันตามิสุฟีอิลมาซะฮลัลลอฮุละฮูตอรีกอนอิลัลญันนะห์ ผู้ใดที่แสวงหาหนทางเพื่อให้ได้รับความรู้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำเขาสู่หนทางของสวนสวรรค์อย่างง่ายดาย และขอทิ้งท้ายในวันนี้ให้นักเรียนไว้คิดทบทวนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า กุลฮักุลฮัลยัสตวิลลซีนยะอ์ละมูนวัลลซีนลายะอ์ละมูนอินนามายะตะซักรุอุลุลอัลบาบ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดบรรดาผู้รู้และบรรดาผู้ไม่รู้จะเท่าเทียมกันหรือ อย่าปล่อยให้ความรู้ของเรานั้นเหี่ยวเฉาไปควรหมั่นรดน้ำแห่งความรู้ให้กับชีวิตชีวิตของเราและเราทุกคนจะได้รู้ว่าความรู้นั้นคือกุญแจไขสู่ความสำเร็จทั้งมวล ผมใคร่ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงตามเจตนารมณ์ ของคณะกรรมการจัดงานทุกประการและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการงานต่างๆของเราและท่านด้วยเถิดตะกบัลลอฮุมินนาวะมินกุมอามีนยาร็อบบัลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฟาติฮะห์أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
إياك نعبد ขอเรียนเชิญท่านฮัจญีอิสมาอิลฤทธิ์บุญนะครับ ฤทธิ์งามนะครับขอเรียนเชิญขึ้นสู่บนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกให้กับท่านอิหม่ามยะลาลุดดีนเกตประสิทธิ์ ประธานพิธีมอบเกียรติบัตรครูดีเด่นนะครับ